สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเยี่ยม คณะกรรมการโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน บ้านเหมืองใหม่หมู่ที่ 7 ตำบลหัวตะพานนะคะ โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนบ้านเหมืองใหม่ได้รับงบประมาณเมื่อปีพ.ศ. 2538 ค่ะ ตอนนี้ก็ 29 ปีแล้วนะคะ 29 ปี แต่ว่ากองทุนนี้ก็ดำเนินการมา ตามกฎระเบียบทุกอย่างนะคะดำเนินงานมาเป็นประสบผลสำเร็จนะคะ แล้วก็วันนี้อยากจะถามท่านผู้ใหญ่นะคะ ในฐานะท่านผู้ใหญ่ใหม่นะคะ ผู้ใหญ่ใหม่ที่มารับ เป็นประธานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนนะคะ บ้านเมืองไหนนะคะ ว่ามีความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ที่ได้มาเป็นผู้ใหญ่ใหม่ แล้วก็ดำเนินงานเกี่ยวกับโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน แล้วก็อยากจะทราบว่าโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนในความคิดของท่านผู้ใหญ่เนี่ยว่ามีประโยชน์อย่างไร แล้วก็ท่านมีความภาคภูมิใจในโครงการนี้อย่างไรบ้างค่ะ
ผู้ใหญ่สุธรรมเจริญผลผู้ใหญ่หมู่ที่ 7ตำบลหัวตะพาน โครงการเข้ามาเป็นประธานโครงการกขคจนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้รับตำแหน่งตรงนี้มาแล้วก็เพิ่งจะเข้ามา รับรู้เรื่องเกี่ยวกับโครงการกขคจตัวนี้ ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับผมเพราะว่า เป็นแหล่งเงินทุนที่ว่าชาวบ้าน จากรากหญ้าของเราเนี่ยต่ำๆนะชั้นต่ำของเราเนี่ยคือเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายเพราะมันเป็นแหล่งเงินทุนที่รัฐบาลเขาสนับสนุนมากรมก็สนับสนุนมาโดยที่ว่าไม่ต้องไปไม่มีดอกเบี้ย สามารถส่งคืนเป็นงวด ตามกรรมตามเวลาที่เรากำหนดกันไว้ของกรรมการที่ได้จัดตั้งไว้ถือว่าเป็นแหล่งเป็นผลดีกับชาวบ้านของเรามากแล้วเป็นความภาคภูมิใจของชาวบ้านของเราด้วยที่ว่าโครงการตัวนี้บริหารงานมาได้จนถึงระยะเวลา 29 ปีถือว่าประสบความสำเร็จมาตลอดการส่งเงินคืนก็ ดีมาตลอดไม่เคยผิดพลาด
เป็นไปตามกำหนด
ครับผมส่งคืนทุกคนถือว่าเป็น ครัวเรือนที่ว่ารับเงินตัวนี้ไปแล้วก็เอาไปดำเนินการต่อยอด ปรับปรุงกิจการของตัวเองแล้วก็สร้างอาชีพให้กับตัวเองในครอบครัวได้มีโครงการตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ได้รับผลประโยชน์มากกับโครงการตัวนี้สำหรับครัวเรือนที่ได้เอาเงินไปตัวนี้ไปวันนี้เราจะไปเยี่ยมไปชมกับอาชีพของเขาที่ว่าได้รับเงินตัวนี้ไปแล้วก็ไปใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็ให้เพิ่มศักยภาพในครัวเรือนของเขาวันนี้ก็มีอยู่4ครัวเรือน
มาก
4-5 ครัวเรือนที่เราจะไปดูก็คือมีอาชีพเลี้ยงสัตว์แล้วก็ปลูกผักปรับปรุงสวนเปิดค้าขาย วันนี้เราจะไปดูกันวันนี้
สวัสดีค่ะ นางจินตนาเกษรมาลา เอาเงินโกข้อโกโจมาเลี้ยงเป็ดไข่ปลูกผักสวนครัวมีรายได้เพิ่ม ดีขึ้นมาก
ทำ คณะกรรมการพัฒนาชุมชนเข้ามา ครัวเรือนเป้าหมายที่2โครงการปลูกผัก สวนครัว ครับผม
นางมณีแก้วซี่ดีได้ขอบคุณพัฒนาชุมชนที่ได้สนับสนุนมาปลูกผักขอบคุณมากๆค่ะ
ผลผลิตของครัวเรือนที่2ครับ
พวกผัดหมี่พวกทำ
เป็นพริกหยวก
เครื่องแกงสามัญ
เม็ดใหญ่เลย
ค่ะเนี่ยผันเนี่ยต้องไปง้มแต่สูตรไปแก๊สไว้ชุบไปต้น
ดอกมาร์กเลยนะ ครับนี่เป็นครัวเรือนที่3ครับ
ครับสวัสดีครับผมก็ ชื่อนายสุภาพวรรณเวก
ที่ยืมเงินโครงการกขคจ.มาทำอาชีพอะไรคะ
เอามาพอปั่นทุเรียนได้ครับ
ค่ะแล้วรายได้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็พออยู่ได้ครับ
ดีขึ้น
ดีขึ้น ก็ขอขอบคุณกรมพัฒนา
ชุมชน
ชุมชนครับ
ค่ะชื่อวิลาวันศิลาลองค่ะ ยืมเงินกขคจมาลงทุนค่ะค่ายค่ะ มาสร้างร้านน้ำเล็กๆร้านของชำ ทำให้รายได้อยู่กับบ้านดีขึ้น
ขอบคุณ
ขอบคุณ กรมการพัฒนาชุมชนที่สร้างที่ให้มอบเงินมาให้สร้างรายได้อยู่กับบ้านทำให้ครอบครัวชีวิตในครอบครัวดีขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมกับผมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่7นายสุธรรมเจริญผลขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชน และขอขับเคลื่อนโครงการกขคจตัวนี้ให้ประสบผลสำเร็จต่อไปข้างหน้าครับผมขอบคุณครับ